สวัสดีค่ะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องนะคะนำข่าวสารเหตุการณ์ต่างๆในปัจจุบันสาระความรู้ต่างๆมาแชร์และอัปเดตเพื่อให้ทันกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามสำคัญสุดอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามข่าวสารใหม่ๆที่นี่นะคะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องอัปเดตอสมนะคะ ชัดเจนแล้ววันโอนเงินพิเศษอสมคนละ สามพันห้าร้อย บาทเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อัปเดตล่าสุดจากเพจอนุวัตจัดให้นะคะ รายงานข่าวโดยอนุวัติ เฟื่องทองแดงผู้สื่อข่าวคนดังนะคะ ถึงความคืบหน้าในการจ่ายเงินค่าตอบแทนพิเศษ ให้แก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม และอสส จำนวนกว่า หนึ่งล้านคนทั่วประเทศ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจจากการร่วมทำงานหนักในการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งภาครัฐจะโอนเงินค่าตอบแทนพิเศษให้คนละ สามพันห้าร้อย บาท รวมยอดของเดือนมีนาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน เจ็ด เดือน เดือนละ ห้าร้อย บาท ในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนเงินจะโอนเข้าทางบัญชีไหนจะประกาศแจ้ง หรืออัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งนะคะ นี่คือคืบหน้าล่าสุดจากเพจอนุวัตจัดให้ค่ะ
สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับไม่ใช่ไม่ตามให้ครับตามให้แล้วนะครับล่าสุดต่อสายคุยกับ รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขสาธิตปิตุเตชะหรือว่าหมอตีครับ ท่านก็ยืนยันแล้วนะครับว่าตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขประสานไปกับกรมบัญชีกลางนะครับยืนยันแล้วนะครับว่าสำหรับพี่น้องอสมทุกท่านนะครับจะได้รับเงินในการเป็นขวัญและกำลังใจนะช่วงทำงานโควิดนะครับ วันที่สิบห้ากันยายนนี้แสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วถามว่าวันที่สิบห้ากันยายนเนี่ยเงินจะเข้าก็คือ สามพันห้าร้อย บาทผ่านระบบอะไร ผ่านระบบของกรมบัญชีกลางนะครับระบบนี้ครับ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าจะบอกให้นะแต่ยืนยันวันแล้วท่านยืนยันว่าสิบห้ากันยายนนี้ สามพันห้าร้อย บาทได้แน่นอนนะครับ